สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลา ไม้สักทอง ของวัดป่าวังน้ำเย็นท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยเกจิชื่อดังครับ วันนี้มีนักบุญมาทำบุญเยอะแยะมากมาย วัดนี้กว้างขวางมากนะครับ นอกจากจะมีศาลาไม้สักทองแล้วนะครับ ก็ยังมีโบสถ์เป็นไม้ตะเคียนทองใหญ่มากนะครับ เรียกว่าเสาโบสถ์แต่ละต้นนั้น 4-5 คนโอบ10 คนโอบก็มีนี่เรื่องจริงนะครับ ผมอยู่บริเวณด้านหน้าเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นเจดีย์สีทอง บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นครับ นี่เป็นภาพมุม1 ใน 4เท่านั้นนะครับนี่เป็นศาลาโคสปัญโยก็ศาลาท่านพระอาจารย์สุริยันนะครับแล้วก็ศาลาในที่นี่นะฮะกุฏิศาลาจะเป็นไม้สักทองเป็นไม้มงคล ทั้งนั้นนะครับเพราะว่า ท่านพระอาจารย์สุริยันนั้นเป็นพระเกจิชื่อดัง มีลูกศิษย์ลูกหามากมายแล้วก็ท่านก็สร้างวัดอย่างมีระบบระเบียบนะครับมาที่นี่ต้องมีการตรวจ ATK นะครับถึงจะเข้าได้ ใครมีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะครับอยากให้มากัน มารับความเมตตาจากพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ท่านใดใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนทุกท่านครับสาธุ